一朝功成名就再逍遥，书生意气趁年少。
โอ้
เจ้าทำไมเนี่ย
ฮะ
ฮะ เร็วเข้าเร็วมาทางนี้ทางนี้
คือเอ้ย
เข้ามา นอนลงเร็ว นอนลง
คือ
เงียบเงียบเงียบไว้ ทีนี้มีอะไรก็พูดมาไม่ต้องคิดมาก
ท่านทับผมข้านะ
เอ้าเหรอ
โอ้เจ็บ
ขอโทษทีนะ
ทำไมซือเย่มาอยู่ที่นี่ล่ะ
ข้ารู้สึกเหมือนจะเมา ก็เลยมาหาใบชาอม จนได้ส่างเมาไง
ที่จริงข้าก็แปลกใจนะว่าทำไมเวลาเราอยู่ในห้องกันสองคนต้องโดนขังอยู่ด้วยกันทุกครั้งเลยในนิยายยังไม่กล้าเขียนแบบนี้มันดูบังเอิญเกินไปหน่อย
ดวงมั้ง
ดวงเหรอ
ทั้งฉี ทั้งฉี
จัวเหวินยวน
อ๋อ งั้นเจ้าไปก่อนสิ
อ๋อ
จะมาที่นี่ทำไม
อ๋อ ไม่มีอะไรไปกันเถอะไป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 กันเถอะกลับกัน
ซื้อเย่อยู่ด้วยเหรอ พวกเจ้าสองคน
ซือเย่บอกเหมือนจะเมา เลยมาหาของกินแก้เมา คือข้าผ่านมาพอดี
ใช่แล้ว
ดูท่าซื้อเย่ของเมาจริงๆแต่ว่าเรื่องแบบนี้ใช้ให้บ่าวมาหาให้ก็ได้ เข้าห้องเก็บชาจวนไท่ฟู่โดยพลการมันไม่เหมาะสม รีบไปก่อนที่จะมีคนมาเห็นถ้ามีใครเห็นเข้าจะนึกว่าเป็นพวกขโมย
จริงด้วยไปกัน